สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเพื่อนๆชาวมังกรลัคนามังกรเข้าสู่ช่อง EmmiesHoro นะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปรายไตรมาสที่ 3 นะคะ ประจำเดือนกรกฎาคม สิงหาคม แล้วก็กันยายนนะคะ มาดูกันว่าชาวมังกรจ๋าในช่วง 3 เดือนข้างหน้านี้ คุณจะต้องเจอกับเรื่องราวอะไร โอ้ นี่จะเป็นช่วงเที่ยวของใครหลายๆคนเลยนะคะ มีเกณฑ์ในการเดินทางไปไหนมาไหนค่อนข้างชัดเจน มีชื่อเสียงมากขึ้นนะคะ ชัดเจนในตัวเองมากขึ้น เป็นช่วงเวลาที่เหมือนกับว่าคุณต้องเริ่มต่อสู้เริ่มแข่งขัน เริ่มมีความทะเยอทะยานในตนเองมากขึ้นแล้วนะคะ อยากไปสู่จุดสูงสูงสุดยอด <laughs> จุดสุดยอดคืออะไรก่อนเอมี่นะก็คือดูแล้วนะคะ เหมือนแบบเป็นความมั่นหน้าบักบั่นการพยายาม การต่อสู้การแข่งขัน คือหลายท่านอาจจะเคยแบบเรื่อยๆขี้เกียจอะไรอย่างนี้มาก่อนแต่3เดือนนี้เป็น3เดือนที่คุณค่อนข้างแบบโอ้โหมีแรงบันดาลใจในตัวเองสูงมากๆเลย3เดือนนี้นะคะ มีเกณฑ์ชาวมังกรอาจจะได้เดินทางไปต่างประเทศได้นะ หรืออาจจะได้แบบมีชื่อเสียงในโซเชียลมีเดียออนไลน์ได้ บางท่านอาจจะได้ มือถือใหม่นะคะ คอมพิวเตอร์ใหม่ๆได้ด้วยเช่นกัน หากจะต้องสอบแข่งขันใดๆ ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดีนะคะ โอ้ เลิศนะ มาดูในเรื่องของการงานกันบ้างดีกว่า การงานของคุณชาวมังกรใน3เดือนนี้นะคะ การงานของคุณเป็นอย่างไรบ้าง มีหลายสิ่งที่คุณต้องจัดการ ดีอยู่แล้วนะคะ แต่สิ่งที่คุณต้องทำบางครั้งมันอาจจะต้องเป็นเรื่องของการตัดสินใจ หรือเปรียบเทียบจากสิ่งสองสิ่ง แต่สุดท้ายแล้วคุณจะสามารถผ่านพ้นจากมันไปได้ด้วยดี การงานไม่แย่นะ การงานดีเลยนะคะ แต่ก็ระวังความแบบ กฎระเบียบต่างๆนานาที่อาจจะสร้างปัญหาให้กับคุณได้ แล้วก็ แน่นอนว่าถ้าเกิดคุณอยากเติบโตก็มีโอกาสที่ดีด้วยนะคะ เพราะว่ามีความช่วยเหลืออยู่อย่างชัดเจนด้วยเช่นกัน อยากรู้ว่า10ดาบคืออะไร เหงาหน่อยช่วงนี้นะคะ คือเราคิดว่าชาวมังกรเก่ง พอคุณเป็นคนเก่งอ่ะ คุณก็อยากเติบโตอยากก้าวหน้า แต่ก็ต้องระวังว่าบางครั้ง คุณอาจจะสมมุตินะในออฟฟิศเดิมของคุณเองในที่ทำงานของคุณเองอ่ะมีโอกาสในการเติบโตก้าวหน้า แต่ว่ามันน่าจะมีเรื่องราวของแบบ การเมืองภายในนะคะ ที่อาจจะทำให้คุณ ไปต่อได้ยากนะคะคุณก็เลยอาจจะต้อง move ตัวเองออกไปซึ่งดูแล้วมันก็มีโอกาสที่คุณจะสามารถไปเติบโตที่อื่นได้แต่ใจคุณลึกๆอ่ะมันก็ยังรู้สึกแบบที่นี่ก็ดีนะฉันก็เลยยังแบบอยู่ตรงนี้ดีกว่าไม่ได้อยากรีบร้อนจะไปก็ลองดูหน่อยค่ะโอกาสที่คุณจะได้โยกย้ายหรือเปลี่ยนแปลงมีไหมมีนะแต่คุณดูไม่ได้สนใจเท่าไหร่มันเหมือนกับมันมีลู่ทางที่จะไปแล้วแหละแต่คุณก็ยังเลือกอยู่ที่เดิมแล้วถ้าคุณอยู่ที่เดิมต่อ จะเป็นอย่างไรบ้างคะ อยากรู้สภาวะจังเลยใครชาวมังกรลองมาบอกหน่อยสิว่าสภาวะในช่วงก่อนหน้านี้นะหลังจากที่คุณฟังคลิปนะคะ ก่อนหน้าที่คุณฟังคลิปอะคุณรู้สึกแบบ เคยเจอปัญหาไหมหรือเคยรู้สึกอยากที่จะไปจากตรงจุดนี้ไหม นะคะหรืออาจจะ เคยมีเกณฑ์ที่คุณจะได้เปลี่ยนแปลงไหมแล้วคุณก็เลือกที่จะไม่ไปหรือเปล่านะคะลองอยากรู้นะอยากมาเช็คอิทธิพลภาพรวมซะหน่อย ถามว่าถ้าคุณอยู่ที่เดิมอยู่ได้ไหมนะคะเป็นคิงดาบก็อยู่ได้อาจจะมีได้ทำงานใหม่ๆทำกับคนใหม่ๆมีกิจกรรมอะไรหลายๆอย่างให้คุณทำแต่สุดท้ายพอมาเป็น6ดาบทุกอย่างมันก็จะนิ่งๆอยู่แบบนี้ค่ะมันก็ไม่ได้ทำให้คุณ เก่งขึ้นเติบโตขึ้นได้เท่าไหร่ การงานในช่วง3เดือนนี้จะมีปัญหาอะไรที่ต้องระวังบ้างคำพูดนะคะเรื่องคน บางทีสิ่งที่คุณเห็นอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เขาเป็น ดังนั้นคุณอาจจะผิดหวังจากคนใกล้ชิดหรือคนที่คุณร่วมงานด้วยได้ ก็อย่าไป ให้ ใจใครมากเกินไปใน3เดือนนี้ อะไรทำเองได้ก็ทำเองไปเถอะค่ะเพราะว่าคุณมีความเชี่ยวชาญแล้วก็มีความเก่งในตัวเองอยู่แล้วคุณสามารถที่จะผ่านพ้นมันไปได้นะจ๊ะ กับหัวหน้างานของคุณค่ะเป็นอย่างไรถ้อยทีถ้อยอาศัยช่วยเหลือกันได้ก็ไม่ได้โดดเด่นค่ะ ไม่ได้โดดเด่นที่เขาจะเป็น backup ให้กับเราเราไปเป็น backup ให้กับเขาขนาดนั้น ก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน มากกว่า กับเพื่อนร่วมงานล่ะคะ อิทธิพลไม่แย่นะคะ อาจจะมีการทำโปรเจกต์ใหม่โครงการใหม่ได้ซึ่งระวังนิดนึงว่ากับเพื่อนร่วมงานของคุณอาจจะมีเกณฑ์ชวนกันใช้เงิน ลงทุนลงแรงทำอะไรบางอย่าง แต่ก็เป็นไพ่ไนท์ถือเหรียญก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่นะคะก็สามารถที่จะทำได้แต่ว่าก็อาจจะ มีโปรเจกต์ใหม่หรือมีอะไรที่ต้องใช้ความรู้ความสามารถหรือต้องใช้เงินมากขึ้นนะเลยต้องใช้ความนิ่งใช้ระยะเวลาในการที่จะสานต่อให้มันสำเร็จได้ ในแง่ของลูกน้องและบริวารในกรณีที่คุณไม่มีนะคะก็ดูจากลูกค้าได้มีเกณฑ์ได้เจอหรือได้ทำงานกับคนใหม่ๆ ทำไมถึงขึ้นใหม่ๆนะคะ ถ้าดูอย่างนี้ปุ๊บก็ระวังค่ะบางท่านอาจจะมีลูกน้องลาออกนะคะหรืออาจจะมีการแบบต้องเปลี่ยนลูกค้าและ ลูกค้าได้เคยดูแลลูกค้าคุณ A อาจจะต้องเปลี่ยนไปดูแลคุณ B เพราะคุณ A เขาอาจจะไป <laughs> จะบอกว่าไปสั่งซื้อกับเจ้าอื่นก็ดูไม่ดีนะคุณ A เขาอาจจะหายไปอะไรแบบนี้ดังนั้นคุณก็ต้องเอาใจใส่มากขึ้นนะคะในกรณีที่ลูกน้องคุณยังไม่ออกตอนนี้ก็ระวังหน่อยว่าถ้าเขาเริ่มมีท่าทีที่แปลกไปคุณอาจจะต้องเข้าไปแบบใกล้ชิดเขาหน่อยหรือถามเขาหน่อยไปช่วยเหลือเขาหน่อยว่าโอเคเธอต้องการอะไรขาดเหลืออะไรไหมนะคะเป็นการฝึกโคชชิ่งในตัว นั่นเอง ทำงานเสริมดีไหมคะมังกร จริงๆก็มีโอกาสงานเสริมของคุณเข้ามาเรื่อยๆแต่ถามว่าเอาไหมก็ไม่นะคะเป็นเพราะคุณแบบ ค่อนข้างกังวลอะชอบอะไรที่มันมีความชัดเจนจับต้องได้แล้วก็มีแบบแผนเฉพาะใช่ป่ะมังกรเลยอาจจะรู้สึกช่วงนี้ว่าโอเคถ้าฉันจะทำฉันจะทำในสิ่งเมื่อฉันพร้อมทำในสิ่งที่ฉันถนัดเท่านั้นนะคะไม่เป็นไรก็ไม่ต้องไปรีบร้อนในกรณีที่คุณมีงานเสริมอยู่แล้ว ก็ระวังนิดนึงช่วงนี้อาจจะเจอค่าแอดแพงหน่อยนะหรืออาจจะต้อง มีการแบบจ่ายใต้โต๊ะบ้างนะคะหรืออาจจะมีเรื่องราวของอิทธิพลเกี่ยวข้องกับการเงินซะเยอะนะคะ เช่นคุณอาจจะต้องไปดูแลลูกค้าเยอะขึ้นอะไรแบบนี้ อย่าใจดีเกินไปนะคะถ้าเกิดคุณทำธุรกิจส่วนตัวในช่วง3เดือนนี้เพราะอาจจะถูกเอาเปรียบได้นั่นเอง การงานไพ่ต้องการแนะนำอะไรให้กับชาวมังกรบ้างคะ ใน3เดือนนี้นะ อดทนนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะมีเรื่องราวที่ทำให้คุณเครียดปวดหัวนอนไม่หลับคิดมากเจ็บใจอดทนค่ะ เดี๋ยวสถานการณ์หลายๆอย่างก็จะดีขึ้น จากอะไรมีคนมาช่วยเหลือคุณ แต่ตอนนี้คุณอาจจะต้องสู้ด้วยตัวเองไปก่อน นะอย่าเพลียงพล้ำไปก่อนสู้ด้วยตัวเองไปเรื่อยๆนะคะถ้าเหนื่อยก็มาระบายบ่นกับเอมมี่ได้ และวันหนึ่งนะคะอนาคตอันใกล้นะ ก็จะมีใครบางคนมาช่วยเหลือคุณในเรื่องของการงานนั่นเองเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆชาวมังกรในเรื่องของการงานด้วยโอกาสจริงๆมีมาอยู่ตลอดนะคะก็ลองดูว่าที่เราไม่ยอมไปจากตรงนี้หรือที่เราไม่ยอมรับโอกาสใหม่ๆมันเป็นเพราะอะไรกันแน่นะคะก็ขอบคุณชาวมังกรด้วยแล้วเดี๋ยวไปฟังเรื่องความรักกันต่อเลย ความรักคนโสดชาวมังกร เป็นอย่างไรบ้างคะช่วงนี้คนโสด รอคอยใครอยู่ไหม คุณดูเหมือนกับไม่ได้โสดสนิทนะ ใช่ป่ะ มันมีโอกาสมากๆเลยอ่ะที่คุณจะมีใครบางคน ที่คุณนึกถึงอยู่ในตอนนี้นะคะน่าจะมีคนดูแล คุณดูแลใครหรือใครดูแลคุณอยู่ มีเกณฑ์อาจจะแอบชอบคนใกล้ชิดก็ได้หรือมีใครบางคนแนะนำใครบางคนมาให้คุณรู้จักก็ได้ แต่ด้วยทิศทางไพ่มันเหมือนกับว่า คุณยังไม่ได้อยากจะโฟกัสเท่าไหร่กับความสัมพันธ์นี้เป็นเพราะอะไร ทุกคนบอกว่าดูกับเอมมี่ทีไรไม่อยากโฟกัสจริงๆคือบางทีก็ไม่ได้อยากยอมรับใช่ไหมแต่ก็ก็บางทีพอมาคุยไปเรื่อยๆก็ก็ไม่อยากโฟกัสจริงๆเป็นเพราะอะไรอะคุณสับสนคุณไม่รู้ว่านี่ใช่ความรักหรือเปล่าหรือความรักที่ฉันต้องการฉันกลัวมันเจ็บปวดไม่อยากถูกหลอกลวง เปิดใจได้ไหมคะมังกร3เดือนนี้ เราต้องสร้างพลังงานบวกให้กับคุณนะคะ เปิดไปเถอะเปิดได้แล้วเนี่ยคุณมีเกณฑ์ทำนู่นทำนี่ร่วมกันทำกิจกรรมร่วมกันไปเที่ยวด้วยกัน นะคะ สอดคล้องกับนโยบาย <laughs> อ๋อมีการแซวเล็กๆด้วยนะเดี๋ยวคลิปปิวนะคะ มันมีโอกาสมากๆเลยแต่ว่ามันอาจจะดูแบบอืดๆหน่อยนะแปลว่ามันค่อยๆพัฒนาค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะหรือคุณกับเขาอาจจะอยู่ห่างกันอะไม่ค่อยได้อยู่ใกล้กันไม่ค่อยได้คุยกันไม่ค่อยได้เจอกัน พอมันมีไพ่สี่ดาบเลยเนี่ยแต่มันเป็นพลังงานโอ้โห อันนี้ไม่ใช่ทุกครั้งที่จะเปิดได้แบบนี้นะคะพลังงานสี่ดาบขึ้นมาเป็น King Queen Knight ดาบ แปลว่ามันอาจจะมีหลายเรื่องที่คุณต้องเจอที่คุณต้องทำเลยทำให้คุณไม่ได้อยากจะหืออือกับเรื่องอะไรเลยไม่ได้อยากจะ action ไม่อยากแสดงออก และการแสดงออกของคุณเองจริงๆก็คือทำเป็นนิ่งไม่สนใจแต่จริงๆคุณสนใจนะแต่ลึกๆคือคุณไม่ได้อยากให้ใครรู้สึกว่าคุณสนใจคุณอยากมีแฟนเป็นแบบนั้นไหม คุณเปิดใจได้แล้วนะคะกับคนที่คุณได้เจอ ในกรณีคุณเจออยู่แล้วไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเอมี่ขอดูแทรกตรงนี้ก่อนว่าจะมีใครเข้ามาหาคุณไหมคะ ถามว่ามีไหมมันมีเป็นคนในใกล้ชิดเลยอะ คนที่แบบอาจจะเป็นเพื่อนเป็นคน ใกล้ชิดทำนู่นทำนี่ร่วมกันแบบนี้ค่ะ คนคนนั้นแหละ คนที่อาจจะไม่ได้โดดเด่นในเรื่องของความรู้สึกความโรแมนติกแต่เป็นความแบบว่าอยู่ด้วยกันแล้วรู้สึกแบบเอ้ยน่ารักจังเลยอยากรู้จักมากขึ้นนะคะ ความสัมพันธ์นี้มีโอกาสพัฒนาไหมในกรณีที่คุณเริ่มได้เจอใครบางคนแล้วนะจากคนใกล้ชิดก็ตามแต่ หรือมีใครสักคนหนึ่งแนะนำให้ มีโอกาสพัฒนาไหม <laughs> ถ้าใครสักคนหนึ่งเนี่ยเข้ามาหาคุณอาจจะพัฒนายากแต่ถ้าคุณเข้าหาเขาพัฒนาได้นะคะ เพราะมันไม่ได้เจอกันนะมันเลยพัฒนาค่อนข้างแบบ นานนิดหนึ่ง ไพ่เชียร์ไหมคะ กับความสัมพันธ์นี้ ดูเอาเองเชียร์แน่นอนอยู่แล้ว คุณจะสละโสดได้เลยไหมคะจากความสัมพันธ์นี้ <laughs> ดูไพ่ ดูเหมือนจะได้แต่มันไม่ได้เพราะเราเนี่ยแหละตัวเราเอง คุณเลือกอะไรอยู่อะคะคุณคิดอะไรเยอะขนาดนั้น ความมั่นคงคุณดูแล้วคุณดูกังวลเรื่องการถูกหลอกจริงๆหรือมันอาจจะมีอิทธิพลบางอย่างที่มันแฝงเร้น เลยอาจจะทำให้ความชัดเจนมัน คือคุณดันไปสนใจเรื่องอื่นมากกว่าเรื่องของการพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ ทำไมมีแฟนสำหรับคุณมันยากคะคุณรักใน comfort zone คุณยังมีคำว่าเพื่อนยังรู้สึกแบบไม่อยากเสียพลังงานที่ดีหรือความสัมพันธ์ที่ดีๆไป คุณก็เลยรู้สึกว่าโอเคงั้นอยู่กันอย่างนี้แหละดีแล้วอารมณ์นั้น ถ้าอยากแนะนำอะไรให้กับคนโสดเจอนะ3เดือนนี้นะคะโดยสรุปคร่าวๆก่อนว่าคุณเจอ แต่สำหรับคนโสดใน3เดือนนี้ไพ่อยากบอกอะไรคุณบางครั้งถ้าคุณไปเปรียบเทียบกับอะไรบางอย่างมากไปมันก็อาจจะทำให้คุณเดินออกไปจากความสัมพันธ์บางที่เพื่อไปเจอบางอย่างที่มันอาจจะ ทำให้คุณรู้สึกแบบ สุดท้ายฉันก็มาสตั๊กกับเรื่องเดิมๆถูกไหมแปลว่าคนโสดอะค่ะ เวลาที่คุณไม่มีแฟนไม่มีคนคุยอะคุณก็รู้สึกแบบเฮ้ยฉันอยากมีแต่เวลาคุณมีแฟนมีคนคุย คุณก็อาจจะรู้สึกแบบเอ้ยบางทีฉันอยากอยู่กับเพื่อนมากกว่าเนี่ยมันก็วนลูปเป็นแบบนี้นะคะ สิ่งแรกที่ไม่อยากจะแนะนำเพื่อนๆเลยจากการดูไพ่ภาพรวมแบบนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องแนะนำชาวมังกรว่าคุณต้องรักตัวเองรู้ว่าตัวคุณเองมีดีให้คนอื่นมาชอบ นะอย่าไปคิดว่าเฮ้ยไม่มีใครเขาชอบเราหรอกนะคะหรือแบบอย่านิ่งเฉยเกินไปจงมั่นใจในตัวเองซะนะคะคนโสดชาวมังกรคุณมีโอกาสที่จะสละโสดได้ชัดมากเลยใน3เดือนนี้นะอย่างน้อยก็เป็น3เดือนที่เป็นอีกหนึ่งขั้นบันไดที่ทำให้คุณก้าวไปสู่พลังงานความสัมพันธ์ที่ดีเอมมี่เป็นกำลังใจให้อยู่ตรงนี้นะคะเอาใจช่วยจ้า คนมีคู่นะคะมาดูกันสักนิดสิ คนโสดคลึกครื้นกันไปคนมีคู่จะเป็นอย่างไรบ้าง ตัวคุณและตัวเขานะคะตัวคุณก็ตอนนี้น่าจะโฟกัสหมกมุ่นในเรื่องของการหาเงินการ ทำอะไรบางอย่าง ทำอะไรบางอย่างคืออะไรจ้ะคือสองเหรียญมันเป็นการเหมือนกับสิ่งที่คุณย้อนกลับไปคิดทำนู่นทำนี่ในสิ่งเดิมๆมันก็ดูวุ่นวายมันดูไม่มั่นคง คุณก็ไม่รู้หรอกว่าตัวเองต้องการอะไรกันแน่ฝั่งเขาดูมั่นคงกว่า แต่ในแง่ของความรู้สึกล่ะคะ เราดูอันนี้เป็นอิทธิพลแบบรวมๆก่อนนะว่าโอเคฉันเป็นอย่างไรเขาเป็นอย่างไรสำหรับชาวมังกร ความรู้สึกที่คุณมีต่อเขา และเขามีต่อคุณทีนี้เริ่มเศร้านิดนึงแล้ว เหมือนดูแล้วอ่ะคนมีคู่กลายเป็นว่าความสัมพันธ์ของคุณมันอาจจะเป็นคู่ขนานมากเกินไปนะบางทีเอมี่ชอบใช้คำพูดเดิมๆเพื่อที่จะทำให้คุณเข้าใจง่ายขึ้นนะคะ คือความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาคนนั้นมันเป็น5เหรียญ5เหรียญมันก็เป็นอิทธิพลแบบว่าเติมใจกันไม่ได้ ไม่ได้ให้กำลังใจกันและกันมากเท่าที่ควร ฝั่งเขาเองก็รู้สึกเป็น5ถ้วย รู้สึกผิดหวัง รู้สึกยังอยากเปรียบเทียบ จะ ไม่ได้แบบอยาก จะ แสดงออกด้านใดด้านหนึ่งเป็นพิเศษ ปัญหาระหว่างกันคืออะไร ความต้องการ ที่มันเยอะขึ้นเรื่อยๆ นะ แต่ก็ไม่ได้จะปรับตัวเข้าหากัน เท่าไหร่ ทำไมคุณถึงรู้สึกกับเขาแบบ5เหรียญ และทำไมเขาถึงรู้สึกกับคุณแบบ5ถ้วยค่ะ คุณต้องการจากเขามากกว่านี้ ในขณะเดียวกัน เขาอาจจะมี บางอย่างที่เข้ามาปรนเปรอเขาได้ มันเลยทำให้สิ่งที่คุณทั้งคู่สนใจในความสัมพันธ์มันไม่ได้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน คนรอบข้างก็มองว่าดูมีความสุขดีนี่ ดูไม่ได้มีอะไรนี่ อันนี้น่าจะเป็นความรู้สึกเชิงลึกแน่เลย แต่นะคะ มีคนมองออกว่าคุณอาจจะ ทะเลาะกัน ได้ อาจจะมีเรื่องอื่นๆ เรื่องของคนอื่นเข้ามามีบทบาทในความสัมพันธ์มากขึ้น ความสัมพันธ์นี้ใน3เดือนนี้ เป็นอย่างไรคะ คิดว่ายังอยู่ต่อได้นะ ยังโอเคอยู่ แม้ว่าจะอึดอัด แม้ว่าจะรู้สึกต้องการอะไรมากเกินไป ปรับตัวอย่างไรดีคะ อาจจะต้องคุยกันมากขึ้น ทำกิจกรรมร่วมกันมากขึ้น หาเวลาอยู่ด้วยกันมากขึ้น นะคะ อย่าไปแบบว่าอิดออดนะ เวลาเจอปัญหาหรือเจอเรื่องราวที่มันไม่ถูกต้อง คุณอาจจะต้อง สมมติคุณเห็นรอยเลอะอะ คุณก็ต้องไปเช็ด อย่าปล่อยไว้ ปล่อยไว้ปุ๊บมันติดฝังแน่น ใช่ป่ะ พอมันติดฝังแน่นมันก็เลยเป็นไงคะ เลยเถิด ปัญหาแทนที่มันจะแก้ง่ายมันกลายเป็นแก้ยาก เพราะเราคือเลินเล่อกับมันไป ไพ่แนะนำอะไรดีให้กับเพื่อนๆ คนมีคู่ชาวมังกร เนี่ย ถือดาบไว้หมดเลย ไม่แบ่งให้ใครเลยนะคะ บางทีเราก็ไม่สามารถตักตวงทุกอย่างได้หมดหรอก ยิ่งเรามีเยอะบางทีเป็นไงคะ ก็เครียด อะไรที่มันมีมากเกินไปมันไม่ดีอยู่แล้ว ลองผ่อนคลาย ลองทำตัวให้มันเหมือนแบบเป็นเพื่อนกัน ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน นะ บางสิ่งที่คุณพยายามมันอาจจะไม่ได้ผลลัพธ์ตามนั้นหรอก แต่สิ่งที่ได้มันจะเป็นได้เรื่องอื่นมากกว่า มีอะไรให้พูดตรงๆ นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากบอกชาวมังกร ความสัมพันธ์จะพัฒนาต่อไปได้อย่างไรนะคะ โถ อันนี้ต้องพูดเลยนะคะ โถถังกระมังถ้วยนะ เหมือนคุณรู้อะ คือถ้าเราไม่อยากปรับตัวเข้าหาเขาบางทีมันก็เหมือนเป็นคำตอบของเราแล้วเรียบร้อยใช่ป่ะแล้วทีนี้ถ้าสมมติว่ามันเป็น ปัจจัยที่อารมณ์แบบว่าเป็นแปดดาบเหมือนกับ อึดอัด มีปัญหาบางอย่างอยู่กับตัวเองมากๆมันก็ การไปต่อมันก็อาจจะยากขึ้นไปอีก นะดังนั้นด้วยทิศทางไพ่แบบนี้นะคะอันนี้เอมมี่พูดเป็นภาพรวมให้กับเพื่อนๆคนมีคู่ชาวมังกรว่าถ้าเกิดคุณยังไม่ได้อยากจะเปิดใจหรือเปิดรับฟังความรู้สึกของเขาปัญหาเดิมๆมันก็จะยังอยู่ นะคะ ทิศทางมันก็เลยจะเป็นเหมือนกับว่าก็พัฒนาไปแบบนั้นแหละนะมันไม่ได้ทำให้มันโตขึ้นนะเหมือนคุณแค่อารมณ์ไพ่ถ้าพูดง่ายๆเหมือนคุณใช้ชีวิตไปวันๆน่ะใช่ป่ะมันไม่ได้มีอะไรที่พัฒนาหรือดีขึ้นเลยดังนั้นสิ่งหนึ่งค่ะการที่คุณจะ ก้าวข้ามผ่านจุดนี้ได้ก็คือคุณต้องรู้ว่าสิ่งที่คุณคิดเยอะๆเนี่ยมันจะเหลืออะไรบ้างแล้วคุณค่อยไปพัฒนาต่อจากสิ่งนั้นนั่นเอง นะคะอันนี้ก็เป็นภาพรวมสำหรับคนมีคู่ชาวมังกรน่าจะได้อะไรบางอย่างไปไม่มากก็น้อยเป็นกำลังใจให้กับคนมีคู่ทุกท่านนะจ๊ะ คำแนะนำนะคะ สำหรับเพื่อนๆชาวมังกรมันเป็นช่วงที่คุณต้องต่อสู้ กับปัญหาอุปสรรคอะไรก็ตามแต่ที่มันอาจจะเข้ามาจู่โจมคุณโดยไม่ทันตั้งตัวคุณต้องหาข้อมูลให้เยอะ นะคะพยายามอย่าจมหรืออย่าแบบคิดแต่เรื่องเดิมๆตลอดเวลาโอเคป่ะทีนี้ไพ่มันขึ้นมาเลยว่าเฮ้ยมันคือการสู้การพยายามทำอะไรในสิ่งที่แตกต่างไปจากเดิมแต่ถ้าบทสรุปแล้วคุณยังคงเลือกจำกัดอยู่กับที่ที่เดิมมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นดังนั้นคุณต้องปรับตัวและเปลี่ยนแปลงนะคะในช่วงเวลานี้3 เดือนข้างหน้านี้นะแนะนำให้ชาวมังกร สู้ไปก่อนลุยสู้ไปก่อนดูแบบ ดูโหดร้ายมากเลยกับเขาว่าสู้ไปก่อนสิอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะอารมณ์เหมือนกับว่าคุณต้องลุยไปข้างหน้าคุณต้องมองอนาคตของคุณอย่าไปมองอดีตมากนะคะไม่ว่าจะเจอเหตุการณ์อะไรก็พร้อมที่จะเผชิญหน้าแก้ไขในสิ่งที่คุณไม่รู้เป็นคำว่ารู้เก็ตไหมคือคุณหาข้อมูลอะไรที่คุณไม่แน่ใจอย่าไปสัญญาอะไรที่คุณไม่ชัวร์หาข้อมูลและคุณก็จะสามารถแก้ปัญหาหลายๆอย่างได้ด้วยนั่นเอง ทีนี้พอมันมีไพ่5คทาก็ลองขยายมาให้นิดนึง คือคทามันมีวุ่นวายมันมีเยอะใช่ป่ะมันมีอะไรหลายอย่างที่คุณต้องจัดการประเดประดังกันมาหมดมันไม่เป็นระเบียบมันไม่เรียบร้อยอาจจะมีใครบางคนมาแอบทำอะไรลับหลังคุณก็ได้บางคนอาจจะมาใส่ไฟพูดอะไรบางอย่างให้คุณรู้สึกแบบ ไขว้เขวก็ได้แต่ด้วยทิศทางไพ่เขาบอกมาเลยค่ะว่าจงรู้จงอยู่ในสิ่งที่ตัวเองถนัดและเชี่ยวชาญซะ และคุณก็จะทำให้5คทาเหลือแค่1คทาได้ นะคะก็อันนี้ก็เป็นแบบว่าแง่คิดหรือว่าอาจจะเป็นไกด์ไลน์บางอย่างให้กับคุณในการใช้ชีวิตในช่วงอนาคตอันใกล้นี้เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆชาวมังกรทุกๆท่านให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี นะคะยังไงก็ฝากอีกหนึ่งช่องทางการติดตามกันผ่านทาง Instagram emmieshoro ด้วยใครเข้ามาฟังคลิปนี้ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันเอ็มมี่จะได้รู้ว่าไม่ได้อยู่พูดอยู่คนเดียวนั่นเองเป็นกำลังใจให้ชาวมังกรทุกท่านสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ